ตอนณหกโมงเช้าก็ สิบแปดจุดสาม ครับครับ ก็ ขรุขระนิดๆหน่อยๆแต่ว่าผมว่า สิบแปด สำหรับคนที่เข้ามาวันแรกไม่ถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนี้ก็เยอะมากนะ ใช่ไหมครับ
ตัวเลขนี้มันสะท้อนอะไรได้บ้างไหมคะ อย่างเช่นความต้องการของประชาชนเรื่องของเศรษฐกิจ
ผมเชื่อว่ามันมันบ่งบอกได้หลายอย่างนะครับ เรื่องของการที่เราจะมีการ กระตุ้นเศรษฐกิจด้วยวิธีใหม่ๆเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่ประชาชนได้ความตื่นตัว แล้วก็เข้าใจดีขึ้นนะครับ เรื่องของแอปก็มีความเสถียรถึงจุดจุดหนึ่งนะครับ แต่แน่นอนครับเรื่องของการดูแลเรื่อง ทุจริตหรือว่าของที่เป็น อะไรที่เป็นเหมือนกับไม่ถูกต้องทั้งหลายรัฐบาลต้องให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ครับ
จะป้องกันยังไงคะเพราะล่าสุดก็มีกระแสเรื่องของเตรียมที่จะแลกเป็นเงินสดอะค่ะ
เราตรงนี้ก็ก็เราเราก็ต้องมีวิธีการในการที่เราป้องกันนะครับบ่าย ไม่ใช่บ่ายเช้าวันนี้สิบโมงเช้าสิบเอ็ดโมงเช้าผมเดินทางไปที่ กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางนะครับจะพบกับท่านจิรภพจะพูดคุยกันเรื่องนี้ด้วยนะครับ
ขณะเดียวกันก็ยังมีเพจขึ้นมาค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเพจทางรัฐหรือเพจ
นั่นแหละอันนั้นนี่แน่นอนเลยครับทั้ง ดี อี แล้วก็ทั้งสอบสวนกลางจะต้องช่วยกันทำงานครับ
อยากให้นายกให้ความมั่นใจเรื่องของแอปหน่อยครับเพราะว่าหลายคนก็ยังหวั่นเรื่องความปลอดภัยรั่วไหลของข้อมูลอะไรอย่างเงี้ยครับ
มั่นใจครับตรงนี้ครับนะครับ